พี่น้องพี่น้องป้องไป ยายบนพามาอยู่ในน้ำเย็นมากพี่น้องเย็นแห้ง ระเบิงระเบิงระเบิงดอกไม้ ดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้องคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ อุ้ยพี่น้องน้ำจะไหนมาเย็นข้างเย็นแน่แท้ เย็นจนว่าปวด เย็นจนว่าอัน เย็นจนว่าปวดอันนี้แหม่พี่น้อง เย็นจนว่าปวดขา พี่น้องหูบ่ปะ เนี่ยเป็นคลองน้ำที่แบบมันมาจากธรรมชาติพี่น้องคลองน้ำที่มาจากธรรมชาติ เขา อย่างก่อเวลาหิมะละลายแล้วอะ เวลาหิมะละลายแล้วเนี่ยน้ำมันก็จะไหล ลงคลองมาผ่านบ้านพ่อใหญ่ตรงเนี่ยประจำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้ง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  พี่น้องนี่บนเสียให้เบิ้ง น้ำโคตรใสเลยอะ ใสแล้วก็เย็นแบบ เย็นมากพี่น้อง เย็นแห้ง โอ้โห สุดยอดจริงๆพี่น้องว่าระเบิงระเบิง เย็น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  ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียงฟังเสียง เป็นยังไง ฟังเสียงเอาเป็นยังไง สุดยอดจริงๆสุดยอดใน ความเย็น ญี่ปุ่นบ่อยากพากเลยแบบพี่น้องอุ้ยมันคือเย็นแห้งแท้ เย็นจนแบบว่า เหมือน กับว่าเราแช่น้ำแข็งอ่ะ คือเขาแช่น้ำแข็งไหมพี่น้อง เย็นแห้ง เสียงนกกระได เสียงนกก็จะแม่น มันได้บรรยากาศจริงๆเลยอ่ะ พี่น้องจ๋า มันช่างได้บรรยากาศจริงๆพุ่น พ่อใหญ่เหตุงานอยู่ พ่อใหญ่เหตุงานอยู่พุ่น นี่บนจะพายาง พี่น้อง มันเย็นแห้งอีหลีเด้บ่แม่นเบาเด้บ่แม่นเบาเล่นๆเด้พี่น้อง ว่ามันจะมีตรงลึกบ้างลึกบ้างตื้นบ้าง ค่าตะทายนี่ ค่าตะทายนี่ให้มันผ้าลมลงหนีซะ เรียบร้อยซะเดี๋ยวกล่องกระไดเนาะแม่นบ่พี่น้องว่า โอ้โห สุดยอดจริงๆพี่น้องจ๋า แล้วก็สองข้างตะฝั่งนี่นะ สองข้างตะฝั่งนี่นะมีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย ดอกไม้ นี่ตรงนี้ลึกลึกนี่โอ้ย สุดยอดมากพี่น้อง สุดยอดกับธรรมชาติ สุดยอดกับธรรมชาติบ้านพ่อใหญ่ สวยงามแฮง น้องเอ้ยสวยงามแฮง สวยงามมากๆเลย ขนาดนี้เมื่อเช้านะนี่นะ พี่น้องลองคิดสภาพเบิ่งว่า ลองคิดสภาพเบิ่งว่าอากาศช่วงเช้าอ่ะมันจะหนาวขนาดไหนยายบนยังพาพี่น้องออกมาเลาะได้อ่ะเที่ยวนี้มาแบบ วอร์มตัวเองมาแบบเต็มที่อ่ะเอาพี่น้อง วอร์มตัวเองมาแบบเต็มที่แล้วนะไม่กลัวเลยกับความหนาวแล้วก็ไม่กลัวกับอะไรอ่ะ ความเจ็บไข้นะพี่น้องเพราะว่ายายบนเตรียมยามาเรียบร้อยนะคะยาก็เอามาหลายแห้งพี่น้องเตรียมมาเพราะว่าอย่างเพราะว่า ปีที่แล้วยายบนมาแล้ว ปีที่แล้วยายบนมาแล้วมาแบบ มาไข่อ่ะพี่น้อง ก็เลยบ่อยาก แบบโอ้ยไปใส่กับบ่อยากไปยังสินะก็มานอนส้มอยู่ ว่า ก็บ้านนี่แหละพี่น้องยกกับบ้านนี่แหละยกกับบ้านพ่อใหญ่นี่แหละ สวยงามมากดู เบิ่งอรดพี่น้องจ้า ดูเลยนะสวยงามมากจริงๆว่าแม่นว่าตั้งเบ้า คือธรรมชาติอิหลีธรรมชาติแบบล้วนๆเลยอ่ะ เดี๋ยวญี่ปุ่นไทยภาพก่อนพี่น้อง สวยงามมาก สุดยอด ทานน้ำไหล ทานน้ำไหล มีความสุขป่ะพี่น้อง มีความสุขกับยายบนไหมยายบนพามาเที่ยวแล้วนะคะยายบนพามาเที่ยวกับธรรมชาตินะบนพาไปเที่ยวในเมืองเด้อค่ะเด้อบ่ได้พาไปเที่ยวขึ้นห้างกินหรูอยู่ดีนะคะกินอะไรก็ได้ยายบนกินนี่ยังก็ได้พี่น้อง เนาะยายบนกินอะไรก็ได้กินแบบง่ายๆอยู่แบบง่ายๆ สองตะฟัง ดอกไม้ ดอกอะไรนะดอก เดซี่แม่นบ่ ดอกเดซี่เนาะ ถ้าจะไม่ผิดมี FC บอกนะคะว่าดอกเดซี่ ดอกขาวๆนี่เขาก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะเนี่ยเขาก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ แบบสวยงามมากนะคะพี่น้องสวยงามแห้ง เสียงน้ำตกเสียงน้ำตกเสียงนกเสียงกาจะเอาอะไรอีกกับชีวิตนะแมนว่าพี่น้องว่าเนาะ จะเอาอะไรอีกกับชีวิตแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการมาพักผ่อน การมาพักผ่อน ยายบลบ่ได้ถือว่าการมาพักผ่อนจะต้องขึ้นห้างหรูจะต้องซื้อของแบบแบรนด์เนมจะต้องกินหรูอยู่ดีกินอาหารแพงๆกินอาหารฝรั่งอันนั้นไม่ใช่พี่น้องบ่แม่นยายบลบ่ได้มักแบบนั้นยายบลมักแบบนี้ยายบลเป็นคนบ้านๆเป็นคนติดดินจะเอาอะไรมากมายกับชีวิตเนาะพี่น้องว่าบ่ เดี๋ยวยายบลจะเก็บโอ๊ยยายบลจะเก็บภาพสวยๆให้ฝาก เบิ่งแน่พี่น้องน้ำใส ใสแห้ง แล้วสองข้างเขาเนี่ยดอกไม้เนี่ยสวยมาก นี่เวลาไอ้หมากอันนี้มันสุกเนี่ยพี่น้องนี่แดงๆนี่ยายบลก็ลงมาเก็บเด้ เลิกได้เนี่ยมันนี่ โอ้โหเบิ่งสะพานข้าม <laughs> ยายบลหนาวยางไปบ่เป็นแล้วพี่น้อง เนี่ยผักเสียนฝรั่งอ่ะ พี่น้องเนี่ยผักเสียนฝรั่งมันจะต้นไข่ๆแบบนี้บ่แต่อันนี้มันเป็นตำแย่ได้นี่ มันเป็นหมามุยได้นี่มันคันได้นี่ มันมาแมนผักเสียนฝรั่งเนี่ย แต่ว่าเพิ่นว่าต้นมันคือกัน แมนต้นมันคือกันกับต้นอันนี้แหละ อุ้ยดอกไม้ก็จะมางามเถอะละเบิ่ง ดอกไม้อยู่กับคลองน้ำงามแท้ เอ้ย หนาวแล้วพี่น้องเย็บบนหนาวแล้ว คลองน้ำใสไหลเอื่อยเอื่อยเสียงนกเสียงการ้อง ธรรมชาติสุดๆพี่น้องเอ้ย มือใดหอนๆเด้เป็นตะมาลงเล่นบ่พี่น้องวะ อุ้ยสุดยอดอีหลี ขึ้นบ้านแล้วพี่น้องบ่ไหวดอกหนาวหนาวหนาวเอาซ้ำนี่ละ